ตอนแรกแม่ก็ไม่ได้สังเกตอะค่ะ คือเขาไม่สบายบ่อย นอนโรงพยาบาลทุกสัปดาห์เลย คุณหมอบอกว่าให้ลองสังเกตคอดูนะ แม่สังเกตว่าคอแดง คอแดง แต่แม่ไม่รู้จักนะ ตอนนั้นแม่ไม่รู้จักต่อมทอนซิล คุณหมอบอก คุณแม่ดูต่อมทอนซิลโตมาก โตมากๆเลย แล้วก็เหมือนแบบตอนนอนหายใจนอนกรน กรนมากๆเลย กรนแบบสะดุ้งตื่นเลยอะค่ะ เหมือนนอนหลับไม่สนิท แล้วเหมือนแบบอากาศที่จะหายใจเข้าไปเนี่ย ไม่มีเลย เขาจะพูดไม่ชัด แล้วก็ทานอะไรไม่ได้
น้องโมจินแล้วก็น้องนาโน
ค่ะ
นะครับ พามาพบกับคุณหมอด้วยอาการอะไรคุณแม่ครับ
อืม เขานอนกรนค่ะ
นอนกรน
นอนกรน
นอนกรนก็ดูเหมือนเป็นปกติหรือเปล่าครับคุณหมอครับ
อ๋อ คือกรนเนี่ยมีกรนได้หลายระดับนะครับตั้งแต่กรนน้อยๆจนถึงกรนขนาดว่าหยุดหายใจเลย
ครับ อืม
ครับผม
แล้วของคุณแม่เนี่ยที่พาน้องทั้งสองคนมาหาคุณหมอ กรนมากขนาดไหนถึงต้องพามาหาคุณหมอครับ
คือเขาสะดุ้งตื่นตอนกลางคืนนะคะสะดุ้งตื่นแล้วบางทีแม่สังเกตดูแบบพลิกท่าไหนก็เหมือนแบบหายใจไม่ออกเงี้ยค่ะ
ครับ ก็ยังกรนอยู่
ใช่กรนแบบเป็นช่วงๆใช่ค่ะ
ก็เลยพามาหาคุณหมอ วันที่น้องสองคนมาหาคุณหมอนี่คุณหมอตรวจแล้วเป็นยังไงบ้างสำหรับน้องสองคนนี้ครับ
ก็ทั้งคู่เลยทอนซิลโตแล้วก็ต่อมอะดีนอยด์ก็โตด้วยนะครับผมคือจริงๆสาเหตุของต่อมทอนซิลโตถามว่าเกิดจากอะไรเนี่ยมันเป็นหลายหลายปัจจัยร่วมกัน
ครับ
คือเด็กบางคนก็ โตของเขาอยู่แล้วก็มีนะฮะแต่ว่าบางคนอาจจะเกิดจากเป็นหวัดมากระตุ้นบ่อยๆทำให้ต่อมมันโตแล้วมันไม่ยอมยุบก็มีนะครับ
อืม อืม อ๋อแสดงว่าบางคนสรีระมันโตอยู่แล้ว
ใช่อาจจะโตด้วยพันธุกรรมอะไรเงี้ยหรือว่าโครงสร้างใบหน้าอะไรเงี้ยครับ
อาจ แต่บางคนที่ติดเชื้อจากการเป็นหวัดทอนซิลทำงานหนักก็โตก็เป็นได้
ใช่ครับผม
โตขนาดไหนครับคุณหมอพอจะมีรูปให้ให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ดูไหมครับว่าคำว่าทอนซิลโตเนี่ย
เออ ได้ครับผมครับ
มันโตในขนาดไหนถึงว่าผิดปกติแล้ว
เดี๋ยวนี้จะให้ดูในภาพนี้นะครับอันนี้อันนี้ไม่ใช่ของน้องนะครับแต่ว่าเป็นลักษณะที่แบบโตแบบเยอะๆเลยอะฮะก็
อ่ะฮะ ครับ เดี๋ยว อันนี้คือทอนซิลเหรอฮะ
ทอนซิลอันนี้ทอนซิลสองข้างนะครับแล้วก็อันนี้
อันนี้คืออันนี้คือลิ้นไก่
ลิ้นไก่ใช่ครับ
โอ้โหมันโตขนาด
อันนี้ก็เลยตั้งชื่อว่า kissing tonsil หมายความว่าทอนซิลมันจูบกัน
สองสองฝั่งมันจะมาชนกันแล้ว
สองฝั่งมันมาจูบกันเลยมันไม่มีที่จะให้ลมผ่านแล้วครับ
ถ้าเกิดเป็นเป็นเอ่อเขาเรียกว่าทอนซิลของคนทั่วไปเนี่ยมันจะเป็นหน้าตายังไงคุณหมอลองเปรียบเทียบให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
หน้าตาทั่วไปก็จะให้ดูรูปนี้แล้วกันครับคือมันไม่ควรจะยื่นออกมาขนาดว่าอุดจนไม่มีช่องทางเดินหายใจนะครับ
อ่าอ่า แล้วของน้องนาโนกับโมจินนี่ก็ประมาณนี้ไหมฮะ
อาจจะมีช่องนิดนึงของน้อง มีช่องเหลือนิดเล็กน้อยครับแต่ว่าอันนี้เป็นกรณีที่แบบเป็นเยอะๆเลยอันนี้จะเป็นอย่างนี้นะครับ
ครับ เวลาคนไข้เป็นลักษณะทอนซิลโตจนเกือบจะมาชนกันแบบนี้เนี่ยนะครับคุณหมอครับ
ครับผมครับ
อาการที่คนไข้เป็นเนี่ยมันมันจะส่งผลอะไรยังไงกับคนไข้ครับ
เอออาการถ้าเกิดมันอุดเยอะๆเนี่ยก็จะทำให้น้องเวลาเขาหลับเนี่ยเขาจะมีปัญหาว่ามีกรนอันดับแรกนะครับ
อ่าฮะ
ถ้าเกิดกรนเยอะๆเนี่ยก็จะมีปัญหาว่า ลมมันจะเข้าได้ไม่เต็มที่คือเหมือนกับว่ามันต้องใช้แรงในการหายใจเยอะ
อืม อืม
พอใช้แรงในการหายใจเยอะเนี่ยมันก็จะทำให้ผนังลำคอเนี่ยยวบตัวเข้ามาหากันนะครับก็จะเกิดลมผ่านไม่ได้ก็จะหยุดหายใจเป็นช่วงๆ
อืม ครับ
พอหยุดปุ๊บสักพักก็เหมือนก็หายใจลมเข้าไม่ได้ก็จะสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะเหมือนกับเราขาดอากาศหายใจกันนะฮะ
มันเป็นกลไกของธรรมชาติ
ใช่ก็จะสะดุ้งขึ้นมาพอสะดุ้งปุ๊บสักพักก็ตื่นขึ้นมาใหม่
อ่า อืม
อาจจะคือเหมือนว่าหลับหลับมันจะไม่ลึกนะครับก็จะ
อ่า
สะดุ้งมีสะดุ้งเป็นช่วงๆนะครับ
อันนี้ก็คืออาการที่คุณแม่เจอที่บ้าน ที่น้องสองคนนอนแล้วสะดุ้งกรนแล้วก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาตอนกลางคืน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ตอนนั้นเรารู้ไหมว่าลูกเราทอนซิลโต
ไม่ทราบ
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 ไม่ทราบเลย
อืม แล้วมันเป็นไปได้เหรอคุณหมอนี่เป็นพี่น้องเป็นเหมือนกันแบบเนี้ย
อ๋อเป็นได้ครับผมครับ
เป็นได้ มันไม่ใช่โรคติดต่อใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ครับผมครับอันนี้ไม่ใช่
อืมกรรมพันธุ์เกี่ยวไหมฮะ
น่าจะมีส่วน
ที่ที่บ้านนอกจากน้องสองคนนี้มีใครเป็นอีกไหมครับ
อ๋อ คุณพ่อเขาเป็นค่ะ ตอนตอนเด็กๆเป็นก็ต้องผ่าเหมือนกัน
อืม เป็นเป็นเหมือนกัน แล้วอย่างนี้รักษายังไงครับคุณหมออาการแบบนี้
ถ้าเกิดมีเรื่องนอนกรนเราก็จะมาเช็คก่อนว่าเออจมูกเนี่ยมีก้อนมีอะไรหรือเปล่าหรือว่าจมูกบวมไหมนะครับ
อืม
มีเรื่องภูมิแพ้เกี่ยวด้วยหรือเปล่านะครับแล้วก็ดูในลำคอว่าทอนซิลโตไหมนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นการส่งฟิล์มนะครับ
อืม ของของน้องสองคนนี้
อันนี้ของพี่ชายนะครับครับ
อ่าของโมจิน
ของโมจินนะก็อันนี้เป็นต่อมอะดีนอยด์ครับอันนี้จะมีลูกศรชี้ก็อันนี้เห็นว่าต่อมอะดีนอยด์ของของน้องนะครับ
โตไหมฮะอย่างนี้
ถือว่าโตเล็กน้อยอันนี้อันนี้ยังมีช่องทางเดินหายใจอยู่พอสมควรนะครับนะฮะแต่ว่าก็ค่อนโตเหมือนกัน
อืม แล้วแล้วอย่างนี้คือรักษาผ่าตัดไปแล้วหรือยังฮะ
ของน้องผ่าทั้งคู่แล้วครับผมครับ
ผ่าทั้งคู่ไปแล้ว
ผ่าเสร็จแล้วฮะ
คือเดี๋ยวคนทั่วไปอาจจะสงสัยว่าเวลาเป็นโรคแบบนี้ถ้าเราสังเกตตัวเองมาหาคุณหมอ
ครับ
เราสามารถผ่าตัดแล้วก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้เลยหรือเปล่า
ก็ถ้าเกิดแผลหายดีทุกอย่างคือผ่าช่วงแรกเนี่ยมันจะมีเจ็บคอเป็นธรรมดาอยู่แล้วแล้วก็สักอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์ก็ถ้าเกิดอาการดีขึ้นก็จะกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ
ครับ อืม
ครับผม
หลังจากผ่าตัดไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับคุณแม่
น้องทานอะไรได้เยอะขึ้น
อ่าฮะ
แล้วหายใจนี่ไม่มีเสียงเลย เงียบแล้วคือเหมือนแบบเขาพักผ่อนเต็มที่อะค่ะ
เงียบ ครับ
พัฒนาการก็เริ่มดีขึ้น
อืม
โตขึ้น
เราไม่สังเกตตอนแรก
ใช่ค่ะ
คือน้องทอนซิลโตอยู่แล้ว แต่ทีนี้เนี่ยด้วยการกรนด้วยพัฒนาการของน้องสองคน มันไม่เหมือนเพื่อนๆในวัยเดียวของน้องๆนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
คือทานได้น้อยลง มันมันโตขนาดที่ว่าบางทีเรากลืนอาหารไม่ได้เลยเหรอครับคุณหมอ
คือจะกลืนได้แต่ว่าจะอาจจะทานน้อยทานยากคือในเด็กนี่ก็คือเขากินลำบากเขาก็ไม่ไม่ค่อยอยากกินใช่ไหมฮะ
เออ
ปัญหาที่เจอก็คือน้ำหนักจะไม่ค่อยขึ้นจะโตช้านะเพราะว่าเวลาหลับเนี่ยต้องใช้พลังงานในการหายใจที่ต้องแบบใช้แรงเยอะๆเนี่ยไปเยอะด้วยแล้วก็หลับไม่สนิทพอเด็กหลับไม่สนิทเนี่ยมันจะมีฮอร์โมนตัวหนึ่งเรียกว่า
อ่าฮะ โอ้โห
growth hormone นะฮะคือถ้าเกิดหลับไม่สนิทเนี่ย
ครับ
growth hormone ก็จะหลั่งน้อยทำให้เด็กโตไม่เต็มที่ด้วย
อืม เด็กๆทั่วไปสำหรับคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ เราจะเราจะสังเกตลูกหลานตัวเองได้ยังไงครับว่า เออ เริ่มเป็นทอนซิลโตแล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าทอนซิลขนาดไหนมันเป็นขนาดปกติขนาดไหนคือโตแล้วคุณหมอ
อ๋อฮะ คือถ้าเกิดขนาดปกติเนี่ยเดี๋ยวลองขอดูรูปนี้ใหม่นะครับผมครับก็เอ่อตัวทอนซิลเนี่ยมันไม่ควรจะยื่นเลยตัวเอ่ออันนี้จะเป็นผนังลำคอทางด้านข้างนะฮะมันไม่ควรจะยื่นเลยออกมาเยอะถ้าเกิดมันเริ่มเลยขึ้นออกมาเยอะเนี่ยอันนี้ก็เริ่มโตแล้วฮะ
อ่ะอ่ะอีกทีหนึ่งฮะ ครับ อืม
แล้วถ้าเกิดอย่างอย่างรูปนี้ก็คือมันมาชนกันนี่อันนี้ชัดเจนมากครับ
ก็จะเห็นชัดเลย
ใช่ครับผม
แล้วถ้าเกิด ในผู้ใหญ่มีโอกาสเป็นโรคแบบนี้ไหมครับ
อ๋อผู้ใหญ่ก็มีโอกาสเช่นเดียวกันครับ
ไม่ใช่ว่าเป็นเฉพาะเด็กใช่ไหมฮะ
ฮะแต่ว่าแต่ว่าผู้ใหญ่กับเด็กอาจจะต่างกันหน่อยเพราะว่าในผู้ใหญ่เนี่ย เออสาเหตุมักจะเป็นหลายปัจจัยด้วยกันอย่างเช่นเรื่องอ้วนอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็เออมันจะเป็นจุดที่ทำให้มีปัญหาเนี่ยมันจะเป็นได้หลายจุดด้วยกันอาจจะจากจมูกก็ได้หรือว่าหลังโพรงจมูกหรือว่าตรงแถวๆหลังเพดานอ่อนหรือว่าแถวๆเออโคนลิ้นอะไรเงี้ยฮะ
อืม
จะมีสาเหตุหลากหลายแต่ว่าของเด็กเนี่ยสาเหตุส่วนใหญ่ที่ต้องดูเลยก็เลยก็คือเรื่องทอนซิลอะดีนอยด์โตนะครับอันดับแรกแล้วก็เรื่องภูมิแพ้เรื่องจมูกนะครับนะฮะ
อืม อ๋อสำคัญมาก
ใช่และและของเด็กเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเกิดเราเจอเนี่ยการผ่าตัดจะทำให้อาการดีขึ้นอย่างชัดเจน
อืม
นะครับ
นะฮะผมเคยได้ยินมาว่าคนที่เป็นทอนซิลอักเสบอยู่เป็นประจำเนี่ย
ครับผมครับ ครับผมครับ
ต่อให้รักษาหายแล้ว เขาก็จะกลับมาเป็นอีกเหมือนกับภูมิร่างกายเขาจะติดเชื้อได้ง่ายทอนซิลก็จะติดเชื้อได้ง่ายอันนี้จริงไหมครับคุณหมอ
เป็นไปได้ครับเพราะว่าถ้าเกิดในคนที่เป็นทอนซิลอักเสบบ่อยๆเนี่ยเป็นไปได้ว่าต่อมทอนซิลอาจจะโตระดับหนึ่งฮะแล้วก็อย่างในรูปนี้ตัวต่อมทอนซิลเนี่ยมันจะมีหลืบต่างๆอยู่นะครับ
ครับ ครับ
ฮะมันมีร่องอยู่ซึ่งถ้าเกิดร่องมันเยอะๆเนี่ยมันจะมีพวกเศษอาหาร
อือฮึ
ไปติดได้ง่ายฮะ
เหรอฮะ
ฮะฮะพอมันไปติดมันก็จะกลายเป็นก้อนสะสมนะฮะแล้วก็ในพวกเนี้ยมันก็จะมีเศษอาหารหรือมีเชื้อเชื้อโรคอยู่นะครับ
อืม โอ้โห
ทำให้พอมีเชื้อโรคอยู่ก็ทำให้เจ็บคอคออักเสบได้บ่อยนะครับ
ก็จะติดเชื้อได้ง่าย
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้คนที่เป็นทอนซิลอักเสบอยู่บ่อยๆเนี่ย
ครับ
ควรจะทำยังไงฮะคุณหมอควรจะเขาเรียกว่ากลั้วคอตลอดเวลาฆ่าเชื้อตลอดเวลาหรือเปล่าหรือว่ามีวิธีอะไรที่จะให้ไม่กลับมาเป็นทอนซิลอักเสบมีวิธีไหมครับ
อืม อ๋อก็ต้องรักษาอันดับแรกต้องรักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะครับพยายามอย่าไปอดนอนแล้วแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ
ครับ ดื่มน้ำมากๆช่วยได้ไหมฮะ
อ๋อช่วยได้ครับผมครับ
บางคนแบบดื่มไม่ค่อยดื่มน้ำแล้วมันก็ทำให้แบบคอแห้งอักเสบ
อ๋อดื่มน้ำมาช่วยได้ครับผมครับ
แบคทีเรียโต เป็นไปได้ไหมฮะ
อ๋อช่วยได้ครับผมครับครับผมครับ
ช่วยได้นะ อ่ะ ถ้างั้นวันนี้น้องสองคนมาหาคุณหมออีกครั้งหนึ่งแล้วเราจะตรวจน้องยังไงต่อไป follow up ยังไงครับ
ก็เดี๋ยวอันดับแรกก็ดูจมูกดูคอแล้วก็ดูดูหูครับผมครับ
อ่ะมาตรวจดูอีกทีนึงนะครับว่าวันนี้มาปกติดีเหมือนเดิมหรือเปล่า
ครับผมครับ อ่า อ่าโอเคเดี๋ยวอ้าปากหน่อยเนาะ เออไม่มีทอนซิลแล้วนะ
ทอนซิลหายไป
<laughs> โอเคอ่าดูดูหูนะครับนะ
คุณหมอครับถามคุณหมอ
ครับ
ในกรณีถ้าทอนซิลมันอักเสบแบบนี้
ครับผมครับ
เรายังไม่เป็นโรคทอนซิลอักเสบ
อ่าฮะ
เราตัดทอนซิลทิ้งเลยได้ไหมจะได้ไม่เป็นโรคนี้
อ๋ออาจจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเออจริงๆร่างกายเนี่ยสร้างอวัยวะทุกอย่างเนี่ยมีเหตุผลนะครับเพราะอย่างทอนซิลเนี่ยก็มีหน้าที่ดักจับเชื้อโรคนะฮะ
ครับ อืม
ถ้าเกิดมันไม่ได้มีปัญหาว่ามันโตผิดปกติหรือว่าอักเสบบ่อยๆเนี่ยจริงๆการผ่าตัดไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าผ่าตัดทุกอย่างก็มีข้อแทรกซ้อนได้นะครับผม
อืม อ๋อนะครับอ่ะมาตรวจต่อเลยนะฮะน้องโมจิน
ครับ อ่าดูอีกหูหนึ่งนะ
ดูหูนะครับดูหู
อ่าดีไม่มีปัญหานะครับ
ปกตินะฮะ
ส่วนของน้องดีแล้วครับตอนนี้ค่อนข้างโอเคเลยโอเคครับ
โมจินโอเคนะฮะ ต่อไปเลยนาโน
โอเคแจ๋ว
ปกติ
ปกติไม่มีปัญหาครับ
ครับ อืมอ่ะ
ครับ
คุณหมอ
ครับอืมยังไงฮะ
และอย่างนี้จะสามารถกลับมาโตอีกได้ไหมคะ
โอกาสกลับมาโตได้ไหมอย่างอะดีนอยด์เนี่ยมีได้เหมือนกันเพราะว่าบางทีมันอาจจะมีการโตงอกใหม่ของเพราะว่ามันจะเป็นเนื้อเยื่อที่เป็นพวกต่อมน้ำเหลืองอะเล็กๆๆๆอยู่บางทีเราออกไปแล้วแต่ว่ามันจะมีเหลือเศษเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันมีโอกาสงอกใหม่ได้ครับ
แล้วทอนซิลมันตัดไปแล้วมันโตขึ้นมาใหม่ได้ไหมครับ
ก็ถ้าเกิดตัดไม่หมดก็งอกใหม่ได้แต่ว่าของน้องเนี่ยตัดหมดแล้วก็ดูโอเคตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ
ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าทอนซิลมันงอกขึ้นมาใหม่ได้
งอกงอกใหม่ได้ถ้าเกิดตัดไม่หมดครับผมต่อมทอนซิลเนี่ยจะโตมากในเด็กเนี่ยช่วงอายุประมาณ สามถึงสิบ ขวบนะฮะ
ครับ
ก็เลยเป็นช่วงที่ทำให้เด็กเนี่ยมาด้วยปัญหาเรื่องนอนกรนหยุดหายใจได้บ่อยนะครับนะพอเด็กอายุเลยไปสักเข้าวัยรุ่นหรือว่าเริ่มเป็นผู้ใหญ่เนี่ยต่อมมันก็จะเริ่มฝ่อไปตามอายุนะครับ
อืม อืมคุณหมอครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรายังอยู่อ่าเขาเรียกว่ายังแข็งแรงอยู่
ครับผมครับ
ยังไม่ได้เป็นทอนซิลโตหรืออะดีนอยด์โตนี่นะฮะทำยังไงถึงจะไม่อยากจะเป็นโรคแบบนี้ควรจะระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
อ๋อก็รักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะครับก็พักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำเยอะๆในเด็กบางคนหรือว่าผู้ใหญ่เนี่ยบางคนที่เป็นทอนซิลโตมากๆหรือว่าอะดีนอยด์โตเนี่ยบางทีสาเหตุมันเป็นอย่างที่บอกมันเป็นหลายสาเหตุร่วมกันนะฮะคือบางทีถึงแม้เราจะระวังเต็มที่ก็ยังเจอได้เหมือนกันนะครับผม
อ่าฮะ อืม อ่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องสังเกตตัวเองเนาะบางคนนี่เป็นแบบที่คุณแม่เจอลูกกรนนะฮะมาตรวจถึงจะรู้ว่าทอนซิลโตนะครับคุณแม่มีอะไรอยากจะถามคุณหมอเพิ่มเติมไหมครับ
ที่รู้อะค่ะต่อมทอนซิลมันเป็นต่อมที่ดักเชื้อโรค
อืม
แล้วตัดออกไปแล้วอะ
เออ
ร่างกายจะยังไงคะ
อ๋อโอเคนี่เป็นคำถามยอดฮิตเวลาคนไข้ที่จะผ่าตัดเนี่ยจะถามทุกคนเลยพ่อแม่จะถามหมดก็อันนี้ต่อมเนี่ยมันเป็นหน้าที่ดักจับเชื้อโรคใช่ไหมฮะแต่ว่าบางทีมันโตเยอะๆแทนที่มันจะดักจับเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันกลายเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคแทน
นั่นน่ะสิครับ ครับ ครับ อ๋อ
เพราะฉะนั้นคนไข้บางคนที่มาได้เจ็บคอบ่อยๆอย่างเงี้ยในเด็กเนี่ยบางทีเป็นหวัดเป็นเจ็บคอทอนซิลอักเสบเนี่ยเป็นทุกเดือนเลยก็เจอมาแล้วนะครับผมเราก็กำจัดเชื้อโรคออกไปส่วนหนึ่งกำจัดแหล่งสะสมเชื้อโรคออกไปนะฮะแล้วก็ร่างกายเนี่ยสามารถสร้างเออในกระแสเลือดมันจะมีพวกเม็ดเลือดหรือว่าสร้างพวกไอสารที่ต่อสู้กับเชื้อโรคเนี่ย
อืม ครับ อืม ครับ อ่า
มันสามารถสร้างทดแทนได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไม่ต้องเป็นห่วงว่าจะตัดไปเสร็จแล้วจะติดเชื้อบ่อยอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ผ่าไปจะดีขึ้น
อืม สำหรับในรายอย่างที่บอกคุณหมอบอกคือในรายที่เป็นอยู่แล้วและเป็นหนัก
ใช่
ตัดไปส่งผลดีมากกว่านะครับแต่ถ้าเกิดคนปกติไม่เป็นอะไรอยู่ดีๆจะไปหาคุณหมอไปตัดทอนซิล
ดี ไม่ต้องไปตัดนะครับ อย่าเลยอย่าเลยไม่แนะนำนะครับ
หมอไม่แนะนำ นะครับเอาละวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่แล้วก็น้องสองคนที่วันนี้มาร่วมพูดคุยกันนะครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ ครับผมครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ